อาจารย์ครับ พวกเราทำแบบนี้จะดีจริงๆหรอครับ ยังไงเขาก็เป็นถึงผู้แข็งแกร่งระดับเทพของเผ่ามนุษย์เซียวนะครับ เฮ้อ ใครที่สมรู้ร่วมคิดกับเผ่าปีศาจมันไม่ใช่คนของเผ่ามนุษย์เราอีกต่อไปแล้ว อีกอย่างการลงมือครั้งนี้ เพื่อเตือนนานาประเทศด้วยว่าอย่าคิดลอบกัดนายในเงามืดอีก เข้าใจแล้วครับ เป็นเพราะฉันยังแข็งแกร่งไม่พอ จริงสิ เร็วๆนี้ดันเจี้ยนเทือกเขาคุนหลุนกำลังจะเปิดแล้วนะ มันเหมาะกับเลเวลของนายในตอนนี้พอดีเลย เทือกเขาคุนหลุน เทือกเขาคุนหลุน คนนั้นเลเวลเท่าไหร่นะ ดูจากการแต่งตัวน่าจะเป็นสายใช้ชีวิตละมั้ง ทำไมถึงเข้ามาในเทือกเขาคุนหลุนได้ล่ะ เขาไม่รู้หรือไงว่าที่นี่มันอันตรายมาก ในที่สุดก็มาถึงสักที น้องชาย นายไม่หนาวหรอ นายเป็นอาชีพสายใช้ชีวิตใช่ไหม พลัดหลงกับทีมหรือเปล่า ให้พวกเราไปส่งลงเขาไหม ขอบคุณที่หวังดี แต่ฉันมาที่นี่เพื่อลงดันเจี้ยนน่ะ ที่แท้ก็ตั้งใจมาลงดันเจี้ยนเหมือนกันสินะ ดูจากการแต่งกายของนาย ฉันก็นึกว่าเป็นพวกสายใช้ชีวิตซะอีกแล้ว แต่ทำไมถึงไม่เห็นเพื่อนร่วมทีมของเขาเลยล่ะ นี่คือดันเจี้ยนวิหารเทพคุนหลุน แบ่งออกเป็น3ช่วง ตรงนี้คือช่วงเริ่มต้นที่ตีนเขา ถือว่าเป็นด่านที่ผ่านได้ง่ายที่สุดแล้ว แต่ช่วงนี้ดูเหมือนจะมีพวกอาชีพจากประเทศอื่นมาคอยปั่นป่วน พวกนายก็ระวังตัวหน่อยแล้วกัน ขอบคุณครับที่เตือน วิหารเทพคุนหลุนเริ่มต้นเลเวล55 จำกัดจำนวน12คน ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม เมื่อกี้เขาเข้าไปในดันเจี้ยนคนเดียวงั้นหรอ นี่มันวิหารเทพคุนหลุนนะ หลายปีที่ผ่านมานี้ ยังไม่เคยมีใครลุยเดี่ยวจนจบดันเจี้ยนได้สำเร็จสักคนเลย ลูกพี่ไอเด็กหนุ่มนี่ไม่รู้จักเจียมตัวแบบนี้ อีกเดี๋ยวพอมันรู้ซึ้งถึงความยาก ก็คงเผ่นกลับมาเองแหละ-1 -1 -1 -1 เกาะโครงกระดูก ไม่นึกเลยว่าพอเข้าดันเจี้ยนมาปุ๊บ จะโดนความเสียหายต่อเนื่องจากทั้งความเย็นจัดและหิมะพร้อมกันสองอย่าง ถึงแม้ความเสียหายจะไม่สูงนัก แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่น นานๆคงรับมือไม่ไหวแน่ ตามที่อาจารย์บอกไว้ วิหารเทพคุนหลุนแบ่งออกเป็นดันเจี้ยน3ช่วง ต้องทำคะแนนให้สูงพอในแต่ละช่วงเท่านั้น ถึงจะเปิดดันเจี้ยนลับชั้นสุดท้ายได้ เริ่มจับเวลาแล้วหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องเร่งความเร็วหน่อยแล้วกัน สิงโตเหมัน monster ระดับ elite เสริมแกร่ง เลเวล 56 พลัง 55,000 ว่องไว 70,000 พลังวิญญาณ 30,000 ร่างกาย 60,000 ทักษะระเบิดน้ำแข็ง หมาป่าขนขาวภูเขาหิมะ monster ระดับ elite เสริมแกร่ง เลเวล 55 พลัง 50,000 ว่องไว 60,000 พลังวิญญาณ 20,000 ร่างกาย 50,000 ทักษะสายฟ้าจู่โจม คุกโครงกระดูก มีแต่พวก monster กระจอกกระจอกทั้งนั้น วงแหวนดาวพิษ สังหารหมาป่าขนขาวภูเขาหิมะ เลเวล 54 ค่าประสบการณ์บวก 3,240,000 สังหารสิงโตเหมันเลเวล 56 ค่าประสบการณ์บวก 3,360,000 ถ้าอยากฆ่าให้ไวแล้วก็ระเบิดศพนี่แหละเร็วที่สุด ระเบิดศพ สังหารหมาป่าภูเขาหิมะเลเวล 54 ค่าประสบการณ์บวก 3,240,000 สังหารสิงโตเหมันเลเวล 56 ค่าประสบการณ์บวก 3,360,000 สังหารสิงโตเหมันเลเวล 56 ค่าประสบการณ์บวก 3,360,000 ตูม แรงสั่นสะเทือนนี่ บอสปรากฏตัวออกมาแล้วงั้นเหรอ กระทิงปีศาจคุนหลุน หัวหน้าเสริมแกร่ง เลเวล 58 พลัง 150,000 ว่องไว 40,000 พลังวิญญาณ 40,000 ร่างกาย 100,000 ทักษะกระทิงคลั่งเสริมพลัง กระทิงคลั่งกวาดล้าง อ่อนแอเกินไป monster ใน dungeon ช่วงแรกเนี่ย ยังเก่งไม่พอจริงๆ ถ้าเทียบกับ monster ในสนามทดสอบนิรันดร์แล้ว มันต่างกันราวฟ้ากับเหว กระทิงคลั่งเสริมพลัง คมเขี้ยวโครงกระดูก สังหารกระทิงปีศาจคุนหลุนได้รับค่าประสบการณ์บวก5,800,000 ได้รับขวานยักษ์กระทิงปีศาจคูณหนึ่งได้รับเกราะหนังกระทิงปีศาจคูณหนึ่ง ตามที่ฉันคำนวณไว้ การกวาดล้าง monster ทั้งหมดใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ด้วยเวลาเท่านี้ฉันน่าจะได้คะแนนประเมินระดับดีเยี่ยมสินะ นี่มัน ลุยเดี่ยวผ่านวิหารเทพคุนหลุนเริ่มต้นสำเร็จคะแนนดีเยี่ยม หญ้าหิมะคุนหลุนรางวัลพิเศษของ dungeon วิหารเทพคุนหลุนเริ่มต้น เลเวลต่ำกว่า 80 ใช้เพิ่มเลเวล1ระดับ เลเวลต่ำกว่า 70 ใช้เพิ่มเลเวล2ระดับ เลเวลต่ำกว่า 60 ใช้เพิ่มเลเวล3ระดับ หญ้าหิมะคุนหลุนที่สามารถเพิ่มเลเวลได้โดยตรงงั้นเหรอ บนโลกนี้มีของพิเศษที่มหัศจรรย์ขนาดนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ยอันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีของแบบนี้อยู่ หรือว่าฉันจะเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้กันนะ ตอนนี้ยังไม่ใช้ดีกว่า ไว้ค่อยไปถามผู้อาวุโสอันทาเลสดูอีกที ได้เวลาไป dungeon ช่วงถัดไปแล้ว หวังว่า dungeon ช่วงหน้าจะมีความท้าทายขึ้นบ้างนะ แปลกมาก ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจับตามองอยู่ตลอดเลย